ที่สวนน้ำบ้านคลองแค ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นายศักดา เนติพัฒน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ร่วมกับสำนักงานพลังงานจังหวัดสมุทรสาคร รับฟังข้อมูลปัญหาความต้องการจากเกษตรกร และชี้แจงหลักเกณฑ์การเข้าร่วมโครงการพลังงานเพื่อเศรษฐกิจฐานราก โดยมีนายสมควร จันหงษ์ ประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองแค พร้อมกับสมาชิก ได้ร่วมให้ข้อมูลและรับฟังการชี้แจงหลักเกณฑ์การเข้าร่วมโครงการ โดยนายศักดา เนติพัฒน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร กล่าวว่าได้ร่วมกับสำนักงานพลังงานจังหวัดสมุทรสาคร ลงพื้นที่สวนน้ำบ้านคลองแค ตำบลหลักสาม เพื่อรับฟังข้อมูลปัญหาความเดือดร้อนจากเกษตรกร รวมถึงชี้แจงหลักเกณฑ์ของโครงการพลังงานเพื่อเศรษฐกิจฐานราก ภายใต้กองทุน เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน ให้กับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองแคได้เข้าใจอย่างถูกต้อง สำหรับการเข้าร่วมโครงการ ชื่อสวนน้ำคลองแค เป็นจุดท่องเที่ยวสวนสนุกที่เกิดจากคนในชุมชน และยังเป็นสถานที่จำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรที่มีตามฤดูกาล โดยสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร และสำนักงานพลังงานจังหวัดจะร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มเกษตรกร เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และวัฒนธรรม ดำเนินการบรรลุวัตถุประสงค์ และยังสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชน พัฒนาไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน
งานพลังงานจังหวัดสมุทรสาคร ก็ได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์เทคโนโลยีพลังงาน ให้กับกลุ่มวิสาหกลุ่มเกษตรกรนะครับ เพื่อขอรับการสนับสนุน งบประมาณจากกองทุนเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งทางกลุ่มเองก็มีความสนใจที่จะได้ที่อยากได้สูบน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อจะใช้ในการเกษตร เพื่อสามารถลดต้นทุนการใช้พลังงาน ด้านไฟฟ้าหรือต้นทุนของเชื้อเพลิงพลังงานได้นะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามายืนอยู่ที่ชุมชนสวนน้ำบ้านคลองแคนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครวันนี้เราได้นัดกับกระทรวงพลังงานเพื่อที่จะมาพูดคุยกับเกษตรกรในพื้นที่ที่จะขอพลังงาน ไฟฟ้าเกี่ยวกับมอเตอร์ที่จะมาทำเกษตรกรรมในการรดน้ำผักปลอดสารพิษหรือหรือพืชผักต่างๆที่ในสวนน้ำแห่งนี้ ได้มีการปลูกเพื่อที่จะมาวางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่สวนน้ำของแคของชุมชนนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทางกระทรวงพลังงานโดยพลังงานจังหวัดได้ส่งตัวแทนเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจตลอดจนเราได้ รู้ถึง วัตถุประสงค์ของทางพลังงานว่าเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างแล้วทำอย่างไรซึ่งทางชุมชนสวนน้ำบ้านคลองแคเราก็มีความพร้อมในทุกๆด้านที่ทางพลังงานจังหวัด ต้องการแล้วเราคงได้ มีพลังงาน ไฟฟ้าทางมอเตอร์ที่จะใช้น้ำเพื่อที่จะมา รดน้ำ พืชผักผลไม้ที่นี่